แน่ๆทุกคนคิดว่าจบแล้วละสิยังมันยังมี post game ต่อนะทุกคน ไปเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปงานศพของเพื่อนรักของเรา ไปงานศพของบล็อกนะทุกคน ไป เห็นว่าจัดอยู่ที่สวัสดิ์ทัพพามนะ
It's strange. There are still signs of the world serpent all over the lake.
ยังมีร่อง รอยของ
But we saw him disappear at Ragnarok.
ยอมุนกันเดอร์อยู่ เลย แต่เราเห็นมันหายไปในแล็ก แล้วล็อกกันนี่นั่นแปลว่า
You mean the legend was true all along?
ตำนานเป็นจริงมา ตลอด
That blow from Thor sent Jormungandr straight back in time.
การโจมตีของทอ ทำให้โยมุนกันเดอร์ส่งย้อนกลับเวลา ไปอดีต
A younger Yormi, fresh from Jotunheim, would grow into the serpent we know.
เจ้ายอนี่ไวละอ่อน ที่ออกจากโยตันฮามมาสดๆร้อนๆจะโตไปเป็นอสรพิษโลกที่เรารู้จัก
When we first met the snake, you said that he found Atreus familiar.
ตอนที่เราเจองูในครั้ง แรกเจ้าบอก มันรู้สึกคุ้นหน้าอาเทอัส บางทีมันอาจจะเคยเจอเขาในโยตันฮาม
Perhaps they met in Jotunheim.
Perhaps so, brother.
เป็นไปได้สหาย
We'll have to ask the lad for that story when we next see him.
เรา คงต้องถามเรื่อง นั้นจากเจ้าหนู ตอนที่เราเจอเขาอีกครั้ง เรายังไม่เคยเยี่ยมอังโกโบดาเลย อันนี้อ๋ออันนี้แอสการ์ดระเบิดไปแล้วบ้านซินดี้ไปได้ไหมยังไปได้อยู่ แต่เราจะไป สวัสดิ์ทัพฮามกัน ที่ไหนวะ นี่ดาเวเลีย ไป เราไปงานศพของสหายแล้วกัน งานศพของบล็อกนะ
When Jormungandr attacked Thor in Asgard,
ตอนโย มุนกันเดอร์โจมตีทอในแอสการ์ด
it seemed personal somehow.
มันดูโกรธแค้นเป็นการส่วนตัวนะ
But there's no way they could have met before that, is there?
แต่ทั้ง คู่ไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหม
I've been pondering that,
ข้าคิดเรื่องนั้นมาตลอดแล้วพอมีทฤษฎีนะ
and I have a theory. We know the lad spent his time in Jotunheim learning soul magic.
เรารู้เจ้าหนูเคยอยู่ในโย ตันฮามฝึกฝน เวทมนต์วิญญาณ
Perhaps the serpent figured in.
บางทีเจ้า สรพิษนั่นอาจเข้าไปเกี่ยวข้อง ด้วย
You mean Atreus placed some other giant soul into him?
จะหมายความว่าเทอัสเอาวิญญาณ ยักษ์ตัวอื่นใส่ลงไปในร่างอสรพิษโลก
Someone who already hated Thor to begin with?
ยักษ์ตนที่เกลียดชังทออยู่แล้วใช่ไหม
Exactly!
ถูกต้องแ ต่ข้าก็บอกให้
Though that doesn't narrow it down much, I grant you.
ชัดกว่านี้ไม่ได้หรอกนะ
I wonder if Yorm even remembers, after all this time, who he once was.
ข้าสงสัยมาหลังจากผ่าน มานานขนาด นี้ เจ้ายอเมียจะจำได้หรือเปล่า อ๋อก็คือเอาวิญญาณยักษ์ที่โกรธแค้นทออยู่แล้วเหรอ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันเอาวิญญาณใครไปใส่วะ อุ๊ย มีพวกนี้ตายอยู่ด้วย ใครฆ่าไอ้พวกนี้วะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ตรงนี้
Profane alternate lyrics to my ballads.
งานศพ ไวกิ้ง
Absolutely disgusting.
โอเคแท็กติดตามไว้ก่อนเลย
Now I wish I could remember some.
ตอนนี้ข้าหวังจะจำเนื้อเพลงบางส่วนได้
The paperwork that man created for me. I had to build a chest just for his violations. A big one.
อันนี้ คุยอะไรกันก็ไม่รู้
I taught him 20 different ways to cold forge a bolster. <laughs> Once, he taught me a slightly easier method of wire pulling, and from that day on called me his apprentice.
งานศพบล็อก
<laughs>
A true asshole he was.
แต่ บล็อกนอนอยู่เนี่ย
Gods, I'm gonna miss him.
ข้าจะคิดถึงกันแน่เลย
Hi, y'all made it.
เจ้ามา แล้ว
Just about to send him off.
ได้เวลาส่งเขาพอดี
I have met many on my travels.
ข้าได้พบเจอผู้คนมากมายระหว่างเดิน ทาง
You are one of the few
เจ้าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ข้าจะเรียกว่า
I would call friend.
สหาย
I always thought you were one of the dumbest creatures I'd ever met.
ข้าคิดอยู่เสมอว่าเจ้าเป็นหนึ่งในสิ่ง มีชีวิตที่โง่เขลาที่สุดที่ข้าเคย เจอ
Didn't expect you to be the bravest, too.
ไม่คาดคิดเลยว่าเจ้า จะเป็นโคกันที่ห่างที่สุด เช่น กัน
This world is a darker place for your leaving it.
โลกนี้กลายเป็นสิ่งที่มืดมนเมื่อจากเจ้า จากไป
We're taking him to the Sverd Sands.
แล้วกำลังจะพาเขาไปที่ผืนทรายแห่งสแวตมันคือ
It's in the wetlands near the ferry.
อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำใกล้ท่าเรือข้ามฟาก
We'll wait for you there.
พวกเราจะรอเจ้าอยู่ที่นั่น <coughs> โอ้ขอโทษครับจาม <coughs> ขอโทษครับ <coughs> คันจมูกนะ โอเคไป โหโคตรไก่ <coughs> จามอีกแล้ว เฮ้ย มาไงเนี่ย ฮะมาได้ไงเนี่ย ฮะ มาไงเนี่ย โหยังมีอีกเหรอ ฮะ ยังไม่หมด เคโทสออกไปก่อนเลย มึงไอ้เนี่ย เรียบร้อย รอ ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอเอ็นเฮยาพวก นี้
Well done. Though I don't suppose more violence in the streets will convince the citizenry that it's safe to emerge.
พอตอนนี้เราก็ไปหาท่าเรือ โอเคเราต้อง ขอดูแผนที่กันนะ ตรงนี้มี เศษซากแอสการ์ดด้วย โอเค ออกซ้ายมือตรงนี้ไป ไม่ใช่ซ้ายนี้ซ้ายนี้ ถ้าเราออกซ้ายนี้ไปเราก็จะเจอท่าน้ำ แล้วเราก็ไปจัดการเศษซากแอสการ์ดแล้วค่อยไปเผาศพบล็อกเนาะ โอเคไป โอ้โหเอ็นเฮยา อุ้ยโอ้โหตกใจหมด ตกใจหมด อุ้ยไอ้เนี่ย งัดแล้วก็ สายฟ้า ไอ้น่ะ จามต่อเนื่องจามต่อเนื่องจามต่อเนื่อง
Right flank!
นี่น่ะ ไอตัวนั้นไปไหนแล้ว เอ้ยนี่เนี่ยเอามาหลบ อุ้ย นี่น่ะ สาม เอ้ย สาม ทุบ ทุบทุบ ทุบ เรียบร้อยโอ้โหต่อขาหักเลย เออ เรียบร้อยเละ เป็นโจ๊ก โอเคไป ถึงท่าน้ำแล้ว แล้วเราก็ล่องเรือรอเรือหารักสักคน ตามแม่น้ำนี่ไปเลย เดี๋ยวขอดูก่อนใช่ไหม โอเคใช่ ไป เราไปล่องเรือหารักสักคน เงียบที่นี่เงียบเหมือนเดิมสรุปแล้วเมืองคนแคะเหลือแค่นั้นเหรอวะ แต่มันก็ไม่ได้มาสู้ศึกนี่ไอเมืองคนแคะอะ คนแคะมาแค่ซินดี้คนเดียวเท่านั้นเอง โอเคล่องไปเรื่อยๆเฟย่าเจ้าไม่มีเรื่องเล่าหน่อยเหรอมีเมียด้วย อย่านั่งเงียบเป็นเป่าสากสี่ข้าไม่มีอะไรจะพูดนะ ไม่พูดอะไรจริงๆเหรอ ไม่มีเรื่องเล่าเลยเหรอที่ตอนในเรื่องยังไม่จบเกมนี่เล่าเป็นเป่าสากไม่ใช่เล่าเป็นเป่าสากเขาเรียกว่า เล่าเป็น เขาเรียกอะไรวะพูดไม่หยุดแต่ภาษาสำนวนสุภาษิตอะผมจำไม่ได้แล้ว โอเคเราต้องตรงไปอีก เราถึงจะเจอแอสการ์ด ที่นี่เรามากับอาเทอัสละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ที่นี่ผมยังไม่พบนกโอดินตัวหนึ่งนะ อีบนอเนียก็ไม่พบ มีที่สำรวจเยอะเลย แต่เราไปจัดการชิ้นส่วนแอสการ์ดอ๋อนั่นไงไอที่เป็นลุงๆตรงนั้นใช่ไหมคือชิ้นส่วนแอสการ์ดอะ นั่นไงขวามือทุกคนเห็นปะ นั่นนะที่เป็นลุงๆอยู่ ไป แต่ภาคนี้ดีอย่างนะเราเห็นได้ว่า ตรงไหนเราพลาดไปบ้าง เคมอบ ระวังหัว ตามีเมียเรืองแสงน่ากลัวไอ้ผาย
Looks like debris from Asgard didn't just fall in Midgard.
ชิ้นส่วนแอสการ์ด
We will have to check all the realms.
เราต้องดูทุกอาณาจักรเลยเห็นด้วย
Agreed.
Your master is no more.
ค่ะอุ้ยข้าถึงก่อนนะทำไมเจ้าไม่เป็นไรฮะ เจ้าไม่ทำไมข้าถึงก่อนนะข้าถึงพื้นก่อนเจ้า ข้าถึงพื้นก่อนแล้วทำไมไม่ได้ ทำไมเจ้าไม่เซ เอ้ยโอ้ย
Careful, brother. You're covered in Bifrost.
ไม่นะ โอ้ย ไม่นะ
Behind you, watch out!
นี่นะเอ้ยมาอีก นี่นะ ต้องเรียบร้อยไปหนึ่ง นี่นะนี่นะ ทุบ
Right side, incoming!
โอ้ย ไอ้นะสองสาม งัดงัด งัด โอ้ย ไร้กาดไร้กาดนัก
Well, if there's more of these Asgard fragments out there,
เอาเถอะถ้า มีชิ้นส่วนพวกนี้ข้างนอกอีก
the Einherjar will continue to be a nuisance for the realms.
พวกเอ็นเฮียคงก่อกวนอาณาจักรต่อไป
Only if we do nothing.
ถ้าเราไม่ทำอะไร เลยเท่านั้นนะอาณาจักรต่างๆจะไม่มีวันฟื้นฟูถ้ามัน
The realms will never heal if they remain.
ยังอยู่
How many more?
Only one way to find out.
โอ้คนแค่ตาย เราจัดการหมดยังเนี่ย ก็คือเราไม่ต้องกดทำอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมมันตายเลย เฮ้ยเรามาจัดการแล้วมันจะ ตายเลยใช่ไหม โล่แตกหักของเอ็นเฮียตกมาจากแอดการ์ดใช้อัปเกรดโล่ได้อ๋อ ยังไม่ฟูอีกเหรอยังไม่ฟูพออีกเหรอ ไปงานศพบล็อก แล้วเราก็ยังไม่ได้ไปจัดการกับราชินีวาคิลี่เลย และก็พวกนักรบข้างอีกใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปจัดการหลังงานศพแล้วกัน โอเคไป แล้วเราต้องกลับไปหาไอ้กระรอกนั่นอีก ไอ้กระรอกนั่นเรายัง ต้องไปทำ quest ให้มันอีกอะ โอเคลอดทางนี้ไป Post game นี้ผมจะเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญนะแต่คงไม่พาไปสำรวจทั้งหมดหรอกก็คงจะพาไปล่าแค่พวกวาคิลี่ ราชินีวาคิลี่คนใหม่อ่ะ แล้วก็ อุ้ยเหมือนได้ยินเสียงอีกา ผมคงจะพาไปแค่ล่าราชินีวาคิลี่แล้วก็ไปจัดการนักรบข้างแค่นี้เนาะ โอเคไป เรามาถูกทางแล้วหรือเปล่าวะ เราจะออกขวาตรงนี้ได้ไหมอ่ะ คงได้แหละ โอเคไป ล่องเรือกันสองคน ล่องเรือกับเมียใหม่นะเกโทสบอก ถึงว่าถึงซิปจะสวยกว่าก็เหอะ <laughs> เฟย่าบอกมึงพูดอะไรนะไอ้โล้น กูสายยกโทษไม่ฆ่ามึงนะเฟย่าบอก โอเคไป แล้วเราก็ ข้ามเรือใช่ไหม แถวนี้คงไม่มี แน่ๆผมได้ยินเสียงเฟ้งเฟ้งเฟ้งอีกาอยู่ไหนวะ มันอยู่ฝั่งนั้นอะ เนี่ยได้ยินเสียงอีกา ไหนวะ เนี่ยเสียงอีกา นั่นไง เหลือแค่4ตัว โอเคไปเราข้ามไปงานศพบล็อกก่อน
Damn it.
ให้ตายเหอะเกิดอะไร
What is wrong?
ขึ้น
I should have
ข้าน่าจะ
changed.
เปลี่ยนชุด
Sewn some mourning clothes.
เย็บชุดไว้ทุกสัก 2-3 ชุด
We're not dressed properly.
พวกเราแต่งตัวไม่ เหมาะสมเราไม่เป็นไรหรอก
We're fine. Dwarves don't typically require formal wear at funerals.
ปกติคนแค่ไม่ใจชุดที่เป็น ทางการในงานศพ
Brock certainly would not.
บล็อกไม่สนใจหรอก
Perhaps.
อาจจะเป็นได้แต่ว่า
Still, now you've got me thinking of what I might look like with some jewellery around my neck stub.
ตอนนี้ท่านคิดว่าจะดูเป็นยังไงถ้า มีเครื่องประดับสวมรอบคอที่เหลืออยู่ของข้า
Maybe some gold woven into my beard.
บางทีน่าจะมี ทองคำอยู่บน เขา
Be quite fetching, eh?
ข้าคงจะมีเสน่ห์ดึงดูดทีเดียว
Thanks for trying.
ขอบใจนะที่พยายาม
There they are, brother.
พวกเขาอยู่นั่นไงสหาย
Oh, come on, surely he'll be along.
เอามาเถอะ
It's his brother.
Let's hope so.
หวังให้เป็นอย่าง นั้นความสูญเสีย
Loss can do things to a man.
ส่งผลกับคนคนหนึ่งได้อย่างหลายอย่าง นะเจ้ามาแล้ว
You made it. We can begin.
เราเริ่มกันได้เลย มีดนตรีด้วย งานศพแบบไวกิ้งงั้นเหรอ อุ้ยซินดี้มา หายตาแดงแล้วด้วย
I love you.
ข้ารักเจ้านะบล็อก
Sindri. Brock was...
บล็อกเนี่ย
A hole.
หลุมเนี่ยจริงๆต้องแปลว่ารูหรือเปล่า
What?
อะไร
Gets bigger
ยิ่งเอา ออก
the more you take away.
ก็ยิ่งใหญ่ขึ้น มันต้องบอกว่ารูหรือเปล่าโฮอะ เปรียบคำเปรียบนะก็คือเหมือนรูในจิตใจ ยิ่งเอาออกมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ใช่ป่าวะ หรือยิ่งถมวะทุกคน